เป็นอย่างนะเป็นอย่างนะ
ยาดมอีจันสาธุ ร่วมบุญกับอีจัน 49 บาท ได้ของที่ระลึกเป็นยาดมอีจันสาธุ เพื่อร่วมสมทบทุนสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ยาดมอีจันสาธุ ยาดมอีจันสาธุจ้ะ
วิธีการทำบุญได้รับของที่ระลึก ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์อีจันช็อป มันก็จะเด้งหน้าร้านค้าการกุศลมาแบบนี้ค่ะ
Nice.
ของที่ระลึกทั้งหมดอยู่ในนี้แล้ว เลือกทำบุญได้รับของได้ตามต้องการเลย เมื่อได้ของที่ถูกใจแล้ว จิ้มเข้าไปเลือกสี เลือกไซส์ เลือกขนาดและจำนวนได้เลยค่ะ กดสั่งซื้อ และกรอกข้อมูลการติดต่อ ข้อมูลการจัดส่งให้ครบถ้วน จากนั้นเลือกวิธีการชำระเงินตามที่เราสะดวก เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว และยังสามารถติดตามสถานะการจัดส่งสินค้าได้อีกด้วย อนุโมทนาสาธุกับสังคมอีจันทุกท่านค่ะ